อ๊อกซิเจนเซ็นเซอร์ตัวที่สองหลัง Cat ของ Honda เค ยี่สิบสี่ แซด สอง มาพร้อมกับ พี ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด รหัสกระพริบ หกสิบสาม เอ่อ โค้ดเขาจะบอกว่า secondary heater oxygen sensor secondary H O ทู S sensor สอง circuit low voltage ก็คือเท่ากับว่า เอ่อ เซนเซอร์ตัวที่สอง เอ่อ สัญญาณของฮีเตอร์สองเส้นนี้ มีแรงเคลื่อนต่ำ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเช็คดูเบื้องต้นก่อนว่าฮีเตอร์เขาขาดวงจรไหม ทำงานได้ไหม แล้ว ถ้ายังไงเดี๋ยวจะพาไปตรวจสอบที่ตัวรถอีกทีหนึ่ง ทีนี้เราก็มาดูขั้วกันก่อนว่าขั้วไหนเป็นขั้วอะไร อ่า สีขาวสองเส้นนี้ จะเป็นขั้วฮีเตอร์ ก็คือเท่ากับว่าสอง pin ล่างนี้ อ่า แล้วก็สองเส้นนี้สีดำกับสีเทา ก็จะเป็นขั้วสัญญาณป้อนกลับกล่อง แสดงค่าเป็นโวลต์ต่ำๆ ก็คือเท่าสอง pin บนนี่ เอ่อ สีดำนี่จะเป็นสัญญาณฝั่งลบ สีเทานี่จะเป็นสัญญาณฝั่งบวก อ่ะ มาเบื้องต้นตรวจสอบด้วย ค่าต้านทานของขั้วฮีเตอร์ดูก่อนว่ายังมีค่าต้านทานอยู่ไหม ถ้ามีค่าต้านทานอยู่ค่าหนึ่งก็แสดงว่าไม่ขาดวงจรฮีเตอร์ยังไม่ขาด อ่า วัดไปสองขั้วนี้เลยนะ สี ขาวสองเส้นนี้เป็นขั้วฮีเตอร์ จิ้มเข้าไปปุ๊บ อ่า ดูค่า ตอนนี้ค่าแสดงอยู่ที่ อ่า นี่นะ อ่า ฮีเตอร์ขั้วเข็มกลุ่มไม่ค่อยดี อ่า ก็แสดงว่า เขามีค่าต้านทานอยู่ค่าหนึ่ง ก็คือยังไม่ขาดวงจร อ่า ต่อไปนี่สถานะปกติ เดี๋ยวจะวัดโวลต์ ดูว่า สถานะปกติไม่มีฮีเตอร์ เขาจะจ่ายกระแสออกมาไหม อ่า เสียบตั้งมิเตอร์ไปที่โวลต์ ดี ซี แล้วก็เสียบเข้าไปสอง สีดำกับสีเทา ดู นี่นะสถานะปกติอุณหภูมิปกติ ยังไม่จ่ายไฟเข้าฮีเตอร์ อ่า แสดงค่าเป็น ศูนย์ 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 อ่า ไปมาไปมาระหว่างลบ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ก็คือไม่มีไม่มีแรงเคลื่อนออกมา ไหม อ่า ต่อไป จะจ่ายความถี่ สิบสอง โวลต์ เอ่อ ห้าสิบ เฮิรตซ์ แล้วก็ ห้าสิบ เอ่อ ค่า duty ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปที่ขั้วฮีเตอร์ จะดูว่าตัวฮีเตอร์ร้อนไหม ทำงานไหม เอ่อ โดยการทำงานของวงจรกล่องขั้วฮีเตอร์ ในสถานะที่ on กุญแจ on กุญแจนะ เขาจะจ่ายเป็น สิบสอง โวลต์ แรงเคลื่อนเท่ากับขั้วแบตเลย คือ สิบสอง โวลต์มาตรง พอติดเครื่องให้อุณหภูมิได้ความร้อนคงที่เกิน หกสิบ องศาขึ้นไป เกล่องจะจ่ายเป็นสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม พัน แทนโวลต์ ตามนี้นะครับดังนั้นผมจึงจะใช้ ตัวสร้างความถี่จ่ายเป็นสัญญาณพันเข้าไป ขั้วไหนก็ได้ขั้วบวกแถวบนนี่นะสีขาวสองเส้น จ่ายเข้าไปตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดนะเสียบเสียบสายรอไว้ก่อน อ่านี่นะ อ่าเสียบสายรอไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะ ให้ดู โวลต์ไปด้วยเลยอ่านี่นะ อ่าใช้โวลต์มิเตอร์ วัดโวลต์เสียบเข้าที่ขั้ว เอ่อขั้วลบของมิเตอร์เสียบเข้าที่ขั้ว สายสีดำ อ่าขั้วบวก สายสีเทา นี่นะครับ ตามนี้ อ่าตอนนี้ยังไม่ได้จ่ายนะอ่าโวลต์ยังไม่มีทีนี้ เราจะรู้ได้ยังไงทุกคนจะรู้ได้ยังไงว่าร้อนหรือไม่ร้อนอ่านี่เลยครับ thermo ไว้อย่างนี้เลยนะอ่าเดี๋ยวผมจะกั้นให้มันร้อนไวหน่อยด้วยลูกบล็อกตัวนี้มีรูทะลุใส่เข้าไปอย่างนี้ ฮะแล้วก็เสียบเอ่อเทอร์โมมิเตอร์เข้าไปเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเอาแค่ไอ้อันนี้นี่นะตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ เอ่อสาม สามสิบห้าองศา อ่าซูมดู นี่นะ สามสิบห้าองศาประมาณนะอ่าเดี๋ยวผมจะจ่ายความถี่เข้าไป อืบอืม เอาให้มันโดนปลายอันนี้หน่อยนึงจะได้รู้ค่า อ่า อืมนะเดี๋ยวขอจัดหน่อยอ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะจ่ายความถี่ที่ เอ่อห้าสิบเฮิร์ตซ์แล้วก็ duty ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปอ่าดูอุณหภูมินะครับตอนนี้แค่สามสิบห้า อ่านี่นะครับดูที่อ่าเปิดสวิตช์ on ดูที่โวลต์ด้วยตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะไม่มีโวลต์นะอ่า on ปุ๊บ อ่าจ่ายความถี่เข้าไปปุ๊บ ดูดูโวลต์โวลต์เริ่มเปลี่ยนทันทีเลยอ่าอุณหภูมิยังไม่ขยับอ่านี่เลยเห็นไหม อ่านี่ในสถานะที่มีออกซิเจนนะเพราะว่าอากาศภายนอกมันเป็นออกซิเจนอยู่แล้วใช่ไหมอ่านี่เลยครับขึ้นแล้ว ศูนย์จุดห้า นี่พอจ่ายพอจ่าย สัญญาณเข้าฮีเตอร์เข้าไปปุ๊บก็ทำงานเลยเห็นไหมดังนั้นเเขาจึงกำหนดสภาวะให้ว่า on กุญแจปุ๊บให้ฮีเตอร์ทำงานเลย อ่าพออุณหภูมิร้อนปุ๊บลมไอเสียร้อนปุ๊บเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ สัญญาณฮีเตอร์แล้วเขาถึงจะจ่ายเป็นสัญญาณพันเข้าไปที่ฮีเตอร์ใช่ไหมอ่านี่เลยนั่น ศูนย์จุดแปด อ่านี่นะอุณหภูมิยังค่อยๆขึ้นนิดนึงอ่าเดี๋ยวซูมซูมเข้าไปดูอุณหภูมิ อ่านี่เลยสามสิบกว่ากว่า อ่า ค่อยๆขึ้นไปแล้ว นี่ปาเข้าไป ศูนย์จุดเก้า แล้วเห็นไหม อ่า โอเค นี่อุณหภูมิก็ขึ้นไปแล้ว สามสิบแปด สามสิบ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ขึ้นสัก ถึงสักสี่สิบ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะจำลอง เอ่อ แทนที่ออกซิเจนด้วย แอล พี จี กระป๋อง อ่า ตอนนี้หัวพ่นไฟมันจะมีรูนำออกซิเจนเข้าไปทางนี้ออกไปนี่ใช่ไหมเราก็หากระดาษกาวมาปิดไว้ด้วย อ่า เดี๋ยวรอให้อุณหภูมิถึง สี่สิบ ก่อน อันนี้ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะเอาไปถึงตรงนี้ก็แล้วกัน ถือว่าร้อนแล้ว เดี๋ยวมือจับดู อ่า มีอุ่นๆแล้ว อ่า ศูนย์จุดเก้า นะ สถานะที่มีออกซิเจน เอาละ ได้แล้ว สี่ อ่า อุณหภูมิมันขึ้นแล้ว อ่า ดันไปที่ สี่สิบ กว่าแล้ว เห็นไหม สี่สิบ แล้ว อ่า ทีนี้มาเดี๋ยวจะแทนที่ออกซิเจนด้วย แอล พี จี อ่า ดูนะทุกคนดูโวลต์ดูโวลต์ เห็นไหม ลดลงเลยทันทีเลย อ้าว หยุด ปึ๊บ อ่า ออกซิเจนเข้าไปแทนที่โวลต์เริ่มขึ้น เริ่มขึ้น เห็นไหม นี่ฮีเตอร์ยังทำงานอยู่นะ อันนี้มันเป็นจ่ายหนาไปหน่อย เดี๋ยว เอ่อ รอให้ แอล พี จี มาเลยเอามา อ่า นี่เห็นไหม พอ แอล พี จี หมดปุ๊บ โวลต์ก็ขึ้นกลับมา อ่า อีกที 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 อ่า แทนที่ออกซิเจนนี่ปาเข้าไปหนึ่งโวลต์เลยเห็นไหม อ่า แทนที่ออกซิเจนด้วย แอล พี จี ปั๊บเข้าให้ ดูโวลต์ ดูโวลต์ อ่า เริ่มลดลงเลยเห็นไหม เออ เอาละ แค่นี้รู้แล้ว ผมว่า ตัวนี้ดีแน่นอน ดังนั้นจากที่เราวัดค่ากันเมื่อกี้นี้ ผมคิดว่าตัวเนี้ยไม่เสีย ต้องมีปัญหาที่เกี่ยวกับ ปลั๊กหรือชุดสายไฟของวงจรฮีเตอร์ที่ตัวรถแน่ ก็เป็นไปได้เดี๋ยวจะพาไปดูที่ตัวรถ ทีนี้มาใส่เข้าไปที่ตัวรถนะ on กุญแจ แล้วก็วัดโวลต์ เอาขั้วลบแตะตัวถัง แล้วก็จิ้มไปที่ปลั๊กขั้วสายสีขาวสองเส้น เส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ จะต้องวัดได้ สิบสอง โวลต์ on กุญแจ อ่า โอเค สถานะครบถ้วนบริบูรณ์ อ่า ทีนี้เข้ามาในรถ on กุญแจ แล้วก็ใช้เครื่องสแกน สแกนดูโค้ดก็จะเจอเป็นโค้ด พี ศูนย์หนึ่งสามเจ็ด นี่เลย circuit low bank สอง เซนเซอร์สอง อ่ะ เข้าไปดู Read Freeze Frame อ่านี่เลย พี ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด นี่เลย Circuit Low Voltage Current ด้วยเกิดทันทีทันใดเลย อ่า เดี๋ยวดู freeze frame ที่ freeze frame มีอะไรบ้าง ก็จะเป็น เกิดเหตุในขณะที่ เอ่อ เอ เอฟ เอ เอฟ เอ เอฟ อันนี้เราไม่รู้ค่า เอ๊ะ แต่ทำไม เอ เอฟ sensor ตัวนี้ มันเป็นศูนย์มิลลิแอมเนี่ย มันก็ไม่ไม่กินกระแสเลยอะทีใช่ไหม เออเว้ย อ่าเดี๋ยวนะ ไปกันค่อยๆ งงเหมือนกัน อ่า ต่อไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสถานะที่เกิดโค้ด อ่า มีอะไรบ้าง อ่า แบตเตอรี่ ไม่ใช่ อ่า แล้วก็อะไรเอ่ย ไปอีก เกิดเหตุตอนอุณหภูมิอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด องศา อ่า ในตำแหน่ง closed loop อยู่ โอ้ย การฉีดอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งสี่ millisec อ่า นี่ไง โอ ทู sensor สอง ศูนย์โวลต์ ไม่แสดงค่า นี่ เห็นไหม อ้าว ตายแล้ว ทีนี้เกิดเหตุอะไร เมื่อกี้ก็วัดแล้วก็ไฟมาเลี้ยงฮีเตอร์ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเคลียร์โค้ดกันก่อน แล้วก็ลองใหม่ จะวัดความต่อเนื่องของ สายก่อน ก็เดี๋ยว วัดความต่อเนื่องของสายระหว่างปลั๊กของเซ็นเซอร์กับกล่องก่อนว่า ขาดวงจรไหม ต่อเนื่องไหมนะ ทีนี้ก็ ดึงปลั๊ก โอ ทู ออก นะ แล้วก็วัดความต่อเนื่องของสายจากปลั๊ก แบบนี้ไปหากล่อง ตัวนี้ วัดครบทั้งสี่เส้นแล้วก็ มีความต่อเนื่องทั้งหมดไม่ขาดทั้งสี่เส้น ไปกันต่อ ประกอบกลับเข้าที่ ไปเคลียร์โค้ดแล้วก็ไปลองรถกัน เคลียร์โค้ด ปุ๊บก็ให้เยส ตอนนี้ก็ normal หมดแล้วนะ เหยียบเบรก เกียร์ P เบรกมือ on กุญแจ สตาร์ท รอฟังผลกันครับ ทีนี้ติดเครื่องแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาเปิดค่าสดแล้วก็บันทึกค่าสด เอ่อทำการ เร่งรอบเครื่องไว้ที่ สามพัน รอบจนกว่าพัดลมจะทำงาน อ่าเร่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย สามพัน รอบ จนกว่าพัดลมจะทำงานแล้วก็ปล่อยให้เดินเบา ถ้าไฟไม่เด้งมีโอกาสรอดสูง อ่าเดี๋ยวพักวิดีโอก่อนนะ อ่านี่นะครับพัดลมทำงานแล้วปล่อยเดินเบา อ่าดูค่า
ก็ถ้าถือว่าเราก็จะเป็นความรู้
เอเอฟ อ่าดูค่า เอ เอฟ ปุ๊บอ่ากินกระแสกินกระแส โอเคครับ ไฟยังไม่เด้ง อ่ะป้าเดี๋ยวไปลองขับกัน อ่ามานี่ครับผมทดสอบขับ ความเร็วที่หนึ่งร้อยกิโลเมตร อ่าหลังจากที่ขับมาก่อนหน้านี้ประมาณสิบ ห้ากิโลเกิน ก็ไฟยังไม่โชว์ ตอนนี้ความเร็วเป็นร้อย อ่าโอเคเดี๋ยวไปจบคลิปกันที่อู่เดี๋ยวจะบอกว่า เป็นที่อะไร อ่ะมาทีนี้กลับมาถึงอู่แล้ว เอ่อ ไฟไม่โชว์ ขับได้ปกติ แล้วทีนี้จากต้นคลิป ที่ผมบอกว่าที่วัดที่วัดค่า โอ ทู ให้ดูว่า ผม แต่ก็ไม่ค่อยมั่นใจแต่ผมบอกว่า โอ ทู ไม่เสีย ใช่ไหมอ่าทีนี้เพราะอะไรมันมีเรื่องบังเอิญ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน คืออย่างนี้ พอดีรถคันนี้ แจ้งซ่อมด้วยสองอาการคือน้ำมัน เครื่องหยดใต้พื้น ใช่ไหมแล้วทีนี้แล้วก็กับโค้ดไฟโชว์ พี ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด ใช่ไหมอ่าก็คือเอ่อเกี่ยวกับ โอ ทู ตัวที่สอง แต่จริงๆแล้วผมวัดให้ดูแล้วว่า โอ ทู มันทำงาน มันไม่เสีย แต่ โค้ดที่แจ้งไปคือ มันมุ่งไปที่ โอ ทู แต่จริงๆแล้วบังเอิญว่ามันมีน้ำมันหยดใต้ท้องรถแล้ว เจ้าของรถเขาให้แก้อาการนั้นได้อาการนั้นด้วย แล้วทีนี้ ไออาการที่มันหยดน้ำมันหยดใต้ท้องรถนั้นน่ะคือ นี่เลยครับ ประเก็น วีเทค รั่ว รั่วแบบหยดเลยนะไม่ใช่ซึม มันก็เลยทำให้ แรงดันของ วีเทค ไม่ทำงานแต่ไม่โชว์โค้ด วีเทค นะ เออ ก็เลยไปเด้งโค้ดเอ่อส่วนผสมหรือเอ่อ ที ศูนย์หนึ่ง สามเจ็ดแทน เนี่ย ก็เลยอยากจะบอกว่า บางทีโค้ดที่บอก ไปทางนั้นน่ะ เราเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนั้นน่ะ บางทีมันก็อาจจะไม่ใช่เสมอไป เราจะต้องวัดว่า ตรวจสอบว่าเซ็นเซอร์ตัวนั้นทำงานได้อยู่หรือไม่ หรือเสียหรือไม่จริงๆ อันนี้เป็นเคสศึกษากรณีนี้ ยืนยัน ขับรถทดสอบมาแล้วเป็น สิบยี่สิบ กิโล เจ้าของรถบอกว่าวิ่งสัก ห้า กิโลไฟก็โชว์แล้ว อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าจบเคสแบบ แบบที่ไม่ควรจะเสียอะไรมาก แต่ว่าเดี๋ยวก่อน ทีนี้อยากจะพามาดูว่า ไอ้ การที่ผม เร่งเครื่องก่อนออกไปวิ่งอ่ะ เร่งเครื่องที่ สามพัน รอบ รอจนพัดลมทำงาน แล้วก็ปล่อยเดินเบา เพื่อที่จะดูว่าไฟ check engine โชว์หรือไม่โชว์นะ คือ เอ่อ ผมต้องการจะดูว่าค่า โอ ทู อ่ะ มันค้างคงที่อยู่ค่าใดค่าหนึ่งตลอดเวลาหรือเปล่า ในขณะที่เร่งแล้วก็เบา อ่ะ เดี๋ยวผมบันทึกโค้ด เอ่อ บันทึกค่าไว้ เดี๋ยวผมจะพาไปดู อยู่ในเครื่องสแกน อ่ะ เปิดขึ้นมาตามนี้เลยนะ อ่ะ แล้วก็ นี่ อันนี้ผมบันทึกไว้ อ่า สามพัน อาร์ พี เอ็ม อ่า แล้วเข้าไปดู ทีนี้เดี๋ยวเราจะเลือกแค่ไอ้ อาร์ พี เอ็ม แล้วก็ ค่า โอ ทู มาดูกัน Engine Speed แล้วก็ ค่าออกซิเจนเซนเซอร์สองตัวนี้ แล้วกดโอเค อ่า เดี๋ยวเร่ง speed ให้ไวๆหน่อย อ่า นี้ผมดูไว้แล้ว อ่า เดี๋ยวจะ อ่า แล้วก็กด play ตัวนี้ อ่า ค่ามันจะแสดงประมาณนี้ อ่า นี่นะ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูนี่ <coughs> คือ โอ ทู เขาทำงานนะ แต่มีโวลต์มาตลอด อันนี้ผมเร่งไว้ คือมันจะเร่งคงที่ไม่ได้ รักษา รักษาแป้งคันเร่งยาก อ่า เนี่ยดูนะ อ่า เนี่ย สามพัน รอบ แล้วก็เดี๋ยวดูตอนนี้ผมเบาเครื่องนะ อ่ะ นี่ พอเบาเครื่องปุ๊บ พอพัดลมทำงานแล้วผมเบาเครื่อง เห็นไหม ค่าออกซิเจน เขาก็จะ คงที่อยู่แป๊บเดียว แล้วเขาก็เปลี่ยนค่าเป็นค่าอื่น ก็คือแสดงว่าเขาทำงาน คือในคู่มือซ่อมเขาบอกไว้ว่าถ้าเราเร่งเร่งเครื่อง สามพัน รอบ แล้วก็ เอ่อ พอพัดลมทำงานปุ๊บ ให้ปล่อยเป็นเดินเบา แล้วก็ดูค่า ถ้าค่าคงที่ค้างอยู่ค่าใดค่าหนึ่งตลอดเวลาตั้งแต่เร่งกับ เบาค่าเหมือนกันตลอด ก็คือมั่นใจได้ว่าเสีย แต่อันนี้มันค่ามันเปลี่ยนแปลงตลอด ตามการทำงาน ก็ถือว่า เอ่อ ออกซิเจนเซนเซอร์ตัวที่สองอันเนี้ยมันดี อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวไปดูอันอื่น อันนี้จะเป็นอันที่ที่ผมไปทดลองขับ อันนี้เดี๋ยวจะเลือกอ่า Engine Speed โอ ทู Sensor ความเร็ว เอาแค่นี้ก่อน อ่าทีนี้เดี๋ยวเร่งสปีด อ่าเพ แล้วเดี๋ยวดูอ่าเดี๋ยวเร่งให้ไวหน่อย อ่าทีนี้การกำลังขับอยู่อ่าดูความเร็วนะ อ่าดูดูค่าของ โอ ทู เขาจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามการขับขี่ไม่ไม่แสดงค่าคงที่ เห็นไหมอ่าเดี๋ยวดูเป็นกราฟก็ได้ อ่านี่ อ่าเส้นอ่าอันนี้ก็เป็นเส้น โอ ทู เส้นสีส้ม ไอ้เส้นสีน้ำเงินนี่จะเป็นเอ่อ อะไรนะวัดรอบใช่ไหมอ่าเส้นสีไอ้สีม่วงนี่จะเป็นความเร็วเนี่ยเห็นไหมคือเขาจะทำงานเขาจะเปลี่ยนแปลงค่า ปรับค่าให้ตลอดเป็นศูนย์ก็แป๊บเดียวเห็นไหมแล้วเขาก็ปรับให้คือค่ามันทำงานตลอดมันมันไม่ ไม่ไม่ไม่อะไรไม่ไม่ค้างอยู่ค่าใดค่าหนึ่ง เนี่ย จากคู่มือซ่อมเขาบอกว่าเอออย่างเงี้ยดี ของรุ่นนี้นะอ่ะโอเคครับก็อธิบายคร่าวๆตามนี้ ทีนี้ก็อยากจะบอกว่า เวลาโค้ดมันโชว์โค้ดขึ้นมาน่ะบางที มันก็ แสงมันอาจจะไม่ดีนิดนึงมันก็มันก็ไม่อาจจะไม่ใช่เซ็นเซอร์ตรงนั้นเสมอไปบางทีอาจจะเป็น เหตุรอบข้างทีนี้เราต้องอ่านค่าให้ได้หรือเช็คเซ็นเซอร์ตรงนั้นให้เป็น เราถึงจะ ตัดสินใจเปลี่ยนอะไรไปสักอย่างหนึ่งยกตัวอย่าง อย่างเอ่อเซ็นเซอร์ โอ ทู ตัวเนี้ยตัวที่สองเนี่ย ราคาเท่าไหร่นะ
หกพัน
เบิกศูนย์หกพันถ้าเราตัดสินใจเปลี่ยนไปแล้วแล้วมันยังเหมือนเดิมเนี่ย เออใช่ไหม อ่าให้คิดกัน เพราะฉะนั้น การวัดการตรวจสอบ สำคัญ ขอบคุณครับที่รับชม